พี่น้องครับขณะนี้ผมอยู่ที่เลเจนด์สยามนะครับ
ครับโซนนี้ก็จะเรียกว่าโซนสยามวิไลนะครับผมเป็นโซนแรกของเรา โซนแรกก็จะมีสิ่งสักการะแรกก็เลยของเราเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ
อุ้ยรถม้าสวยงาม นี่ครับ พาทุกท่านชม
เป็นจุดสักการะแรกนะครับ ก็จะมีร้านโกโรตีแล้วก็ร้านเลเจนด์คอฟฟี่นะครับ นี่เป็นของฝากจากสยามครับ
ละอองเงินโอ้โหสวยงาม ปกติเปิดทุกวันไหมครับ อุ้ยน้องชีวิตน้องน่าอิจฉามากรู้ไหม
นี้เราก็ได้เช่าแล้วก็
ทำงานอยู่กับกัญชาห้องหอมๆขนาดนั้น
<laughs> ทุกวันเหมือนวันหยุดครับ
เออจริงๆเหมือนทำงานอยู่ในทุ่งดอกซากุระอะไรพวกนี้เลยอ่ะ
แนะนำว่าเช่า
ตั๋วรถไฟสยาม รายวัน70 บาทนี่
สองที่นั่งอยู่ที่250 บาทครับถ้าเป็นสี่ที่นั่ง350 บาทครับ
นี่ครับ
ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น Legend Coffee ครับเป็น
นี่ครับ
กาแฟพระราชทาน รสชาติดีนะครับ
สาธุสาธุสาธุพระอินทร์ครับสาธุสาธุสาธุนะครับทุกคนครับสาธุด้วยกันนะครับ นี่พระอินทร์ท่านทรงช้างเอราวัณนะครับ สาธุสาธุสาธุ อ๋อก็จะมีแบบเดี๋ยวจะมีร้านมีอะไรกันเยอะเลย
ขอพรได้นะครับ
สาธุขอให้ลูกสมพรปรารถนาทุกประการเทิน
ก็จะเป็น ปลูกโรงเรือนนะครับผมที่เห็นเป็นดอก อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ
โรงเรือน
ของด้านนี้
อ๋อนี่โรงเรือนที่จะปลูก
โรงเรือน
อันนี้ปลูกโรงเรือน โอ้อุณหภูมิขนาดนี้ไหวเหรอ
ถ้าเป็นในระบบ EVAP ได้ครับ เพราะว่าเขาจะมี
มีระบบน้ำตลอดใช่ไหม
เลเจนด์สยาม
แผง
อ่าฮะ
น้ำที่น้ำ
เป็นแหล่ง
ครับ
ไหลลงมาเงี้ยครับ
ท่องเที่ยว
แล้วก็พัดลมดึงให้อากาศ
เชิง วัฒนธรรมครับแต่ตอนนี้เรา
อ่าฮะ
ผ่านต้นตลอด
ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ครับ
อุณหภูมิก็จะไม่สูงมาก
เกี่ยวกับการชม
นี่ขึ้นทางนี้แล้วโอ้โห
แรกก็จะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ
เท่มากเลยดูรถซะก่อนรถหัวจักรไอ้น้ำ
ถ้าเราขึ้นไปเป็นอันนี้เรียกว่าถนน
โอ้โหนี่ครับ
เพลิงพระนาง
นี่ดูเห็นไหมครับมี
เพลิงพระ
พี่เจ้าหน้าที่ดูแลเราอย่างดีนะครับนี่ครับขอบพระคุณมากเลย
เป็นโซนที่สองนะครับอันนี้เป็น โซนไทยอารยะ นะครับเป็นจุดสักการะที่สองก็จะเป็น วัดพระศรีสันเพชรจำลองนะครับผมแต่พระพุทธรูปข้างในของแท้อายุ
วัดพระศรีสันเพชรจำลอง
3,000 ถึง 4,000 ปี
สาธุสาธุสาธุทุกท่านสาธุกับผมนะครับโอ้ยนี่เก้าอี้รถไฟจำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหมเนี่ย
ในโซนนี้เราก็จะมีให้ลูกค้าได้สักการะแล้วก็โซนเครื่องเล่นที่เป็นบ้านแม่นาคที่เป็น
สวยงาม
signature
นั่นแน่
ใช่ครับ
โอ้สวย
นี่เป็นไอ5นะครับความน่ากลัว
เราให้ชมนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนเพื่อจะให้วัยรุ่นมาชมนะครับผมเปลี่ยนเป็นถือกล้องแบบ แนวตั้ง
อันนี้เป็น
นะครับ
ครับวัด
สักการะโอ้โหนี่สาธุสาธุสาธุพระพุทธรูปโบราณนะครับนี่ดูรถดูหัวจักรเราซะก่อน เรเจนสยามครับ โอ้โหสวยครับสวยนี่
เราจะได้ผ่าน เห็นโซนเครื่องเล่นนะครับเป็นบ้านแม่นาค
เห็นไหมครับ พาครอบครัวมาพักผ่อนที่พัทยานะครับแวะมาได้เลยนะครับเรเจนสยามครับเปิดทุกวันนะครับเสียค่าเข้าชมเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบครับผมจะเป็นคนปลูกอย่างเดียวต้องถามพี่ข้างหน้าเลยครับ
ไม่ทราบเพราะผมอยู่ฝ่ายกัญชาโอ้นี่ โอเคอยู่แผนกกัญชา นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็สัมภาษณ์น้องอีกทีก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราให้ท่านมาชมก่อน
เครื่องโซฟา
บรรยากาศสวยงามมาก นั่งรถไฟหัวจักรเห็นไหมหัวจักรไอ้น้ำพาเที่ยวชม โอ้โห เป็นการเหมือนกับ เมืองโบราณนั่นแหละว่าประมาณนั้นแต่อันนี้เขาจะคัดมาแบบ
นี่ครับก็จะเป็นโซนเครื่องเล่น
นี่ฮะแต่ละจุดแต่จุดขายตอนนี้จะเป็นเพื่อท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนะครับ มีกัญชงกัญชานะครับ
ม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ไวกิ้งนะครับ
เป็นหลักเลย เท่าที่ฟังพี่เอ๋พูดนี่น่าจะเป็นหลายหมื่นต้นนะเป้นะว่าไหมเพราะ20 ไร่ข้างหน้า
นี่ไงถามคนปลูก
ด้านซ้ายมือ
งานคงหนักนะเชื่อพี่เถอะ
ครับ
บอกพี่เอ๋ว่าเอาพี่มาเป็นผู้ช่วยเถอะ บอกว่าขาดผู้ช่วย เอาสายเขียวมาเพิ่มหน่อยว่างั้นนะ
ผมว่าก็ดีครับ
บอกว่ามีผู้ช่วยพี่อยู่ข้างนอกได้พี่อยู่กลางแจ้งได้ไม่เป็นไร
นี่จะเป็นโซนพักดอก
นี่ระยะปลูกมันเท่าไหร่นะคะกัญชาเนี่ยระยะปลูก
กันชงครับระ
เอากัญชงระยะปลูก
ยะการปลูกตั้งแต่เมล็ดถึงเก็บเกี่ยว4 เดือนครับ
ไม่ระยะปลูกห่างเวลาที่ลงในข้างนอก
อ๋อประมาณ1 เมตรครับผมห่างกัน1
1 เมตร
เมตร
อ๋อนี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปครับจุดที่ของเรา
โอ้นี่โอ้โหถ้าคนมาเยอะๆนี่ตรงนี้นะคึกคักนะ ถ้ายิ่งมีแบบพายเรือขายแบบของกินเล่นๆนะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆแบบ
ถ้าเปิดฝนน่าจะมีสีสันครับ
ใช่ ใช่สวยงามเลยแหละ แล้วหน้าหนาวเนี่ยคนเดินอ่ะเขาไม่ต้องนะให้เดินเที่ยวกันอย่างเงี้ยโอ้สวยงามมากแล้วก็ปลูกกัญชาไว้ให้หอมๆกันด้วย
ครับ <laughs> ถ้าจะปลูกกัญชาต้องรอผ่านกฎหมายก่อนครับ
อันนั้นแหละ signature เลยเป็น signature เลยเดินเที่ยวแล้วดมกัญชาไปด้วยไง วันที่8มิถุนายนนะครับสิ้นสุดแล้ววันที่9มิถุนาก็ปลูกกันได้เลยนะครับ
เป็นโซน
ลุงหนูบอกไว้อย่างนั้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อนี่มีนี่โซนเกษตรกรโซนทำนาทำอะไรด้วยเห็นไหม
เดี๋ยว
นี่เห็นไหม
สักการะอีกหนึ่งจุดก็คือแก้วย่าศรีประดู
น้องทำนานยัง
ครับผม
ทำอยู่นี่นานยังครับ
ยังไม่ค่อยนานครับ2 เดือนครับผมเพิ่งเข้ามา
สอง เหรอ ที่เราได้รับ ให้ดูแลตรงเนี้ยเพราะว่าเรามีความรู้ตรงนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ครับ
มีการสัมภาษณ์ไหมตอนแรก
ก็มี
คำถามที่สัมภาษณ์ถามว่ายังไงครับ
<laughs>
ไม่คือพี่อยากรู้เผื่อว่าพี่จะมาสมัครเป็นลูกน้องไง
อ๋อเขาก็ถามเกี่ยวกับการปลูกเนี่ยแหละครับ
คือเรารู้พอดี
ครับ
เราอยู่สายเขียวอยู่แล้วนั่นไงว่าแล้ว
<laughs>
นี่เจ้าย่าศรีปทุม มาสาธุ นะครับ ก็คือ เอาคนที่มีความรู้ในเรื่องราวของกัญชา
ครับผม
มาดูแลกัญชาแต่ทีนี้พี่ถามอย่างนี้เลยกัญชาในโรงเรือนกับกัญชานอกแปลงเนี่ยมัน
ครับ กัญชงกัญชง
อ๋อกัญชงพูดผิดอีกแล้วอุ๊ยเนี่ยใจมันพะวงคิดถึงแต่เรื่อง
<laughs> มันไปแล้วใช่ไหมมันไปทางนั้นแล้ว
มันต้อง8 มิถุนาก่อนถึงจะปลูกได้กัญชาลืมไป
<laughs>
กัญชงในโรงเรือนกับกัญชงนอกแปลงดูแลต่างกันไหม
ต่างกันมากเลยครับเพราะว่ากัญชงที่นอกแปลงเป็น outdoor เนี่ยครับเขาจะควบคุมหลายๆอย่างไม่ได้เช่นสภาพอากาศ
ครับ อืมฮึ
แมลงอะไรอย่างเงี้ยครับปัจจัยหลัก
ครับ สัตว์แมลงศัตรูพืชที่น่ากลัวที่สุดของกัญชงคืออะไรครับ
ๆก็ที่ผมเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลายแดงครับผม
แมงหวี่ขาวนี่มันทำอันตรายไหม
อันตรายด้วยครับแต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยเจอนะครับที่นี่ส่วนใหญ่จะ
อันตรายเหมือนกันใช่ไหม อ๋อแต่ไรแดงเลยใช่ไหม
ลายแดงเลยครับ
เราใช้อะไรในการป้องกันรักษา
ตอนนี้อยู่ที่ขั้นการทดลองอยู่ครับก็จะเป็นชีวภัณฑ์ในการป้องกันตั้งแต่ก่อนที่น้องจะมาครับผม
อ๋อ ครับก็คือมีอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อมีอยู่แล้ว นะครับ สาธุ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 นี่ครับอันนี้เจ้าแม่ปทุมมาใช่ไหมฮะตรงนี้
ใครอยากถูกหวยมาสักการะ
สาธุสาธุ ขอให้สมพรปาก นี่ฮะ แล้วทีนี้4 เดือนในการปลูก เมล็ดพันธุ์เนี่ยเราเก็บได้ไหมหรือว่าต้องซื้อเมล็ดพันธุ์มาตลอด
เราต้องนำเข้าเมล็ดพันธุ์ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะเพาะพันธุ์เองอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีตัวผู้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องแบบ
ครับ อ่าฮะ อันนี้ตัวเมียล้วนๆเลย
แยกห้อง ใช่ครับ
อืม
ตัวเมียก็น้องจะไม่ทำเมล็ดครับถ้าไม่มีดวงเกสร
ใช่ไม่งั้นมันก็เฟลอ่ะมันทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับเราจะเก็บดอกอย่างเดียวเราก็จะไม่ทำเมล็ดครับเพราะว่าถ้ามันทำเมล็ดปุ๊บสารในดอกก็จะหายไปครับหายไปเยอะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเอามาเลี้ยงลูกมันนะ
อ่าครับผมประมาณนั้นครับ
มันเอาสารอาหารในตัวมาเลี้ยงลูกมันก็เลยทำให้คุณค่าไม่ว่าจะเป็น THC ไม่ว่าจะเป็น CBD
CBD CBG หาย
อ่า อ่าอ๋อแต่ที่พี่ข้องใจมากเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นการให้ความรู้ประชาชนด้วยนะ
ครับ อ่าครับ
คือชาวบ้านส่วนมากเวลาเก็บกัญชาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใส่กระด้งตากแดด
ครับ
อันนั้นเป็นวิธีที่ถูกต้องไหมสำหรับกระบวนการทำยา
ถ้าทำยาไม่ค่อยครับเพราะว่าปกติทำยาเราก็จะมีวิธีการตากในห้องมืดและเย็นอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือ22 องศาที่ว่าใช่ไหม
ครับผม
แล้วต้องมืดด้วย
ครับผม
ในความหมายของการตากในห้องเย็น7 ถึง 14 วันน่ะ
ครับ
เราตากเพื่อทำอะไร
เพื่อให้น้ำในดอกครับระเหยไปแต่ว่าสารCBG CBD ยังอยู่ในดอกครับ
ยังอยู่ครบไม่โดนแดดเผาว่างั้นเถอะอ๋อโอ้โหนี่ครับ
ครับผมไม่โดนแดดให้ถูกระเหยไป
อ่าสิ่งที่เราต้องการ
แปลงด้านนอกที่เราอยากเห็นอันนี้คือกัญชงนะ
ครับผมกัญชงครับกัญชง
บอกอีกทีหนึ่ง พี่งงกับกัญชงกัญชาอยู่ทุกทีเลยเอาไป โอ้โหนี่ครับ นี่ โอ้ทุกคนตื่นเต้นครับนี่ครับนี่แปลงใหญ่นะครับแต่ยังลงไม่เยอะนะฮะยังลงไม่ครบ
สวัสดีครับพี่จำรัดครับพี่จำรัดเซนนิน
โอ้โห
พี่จำรัดเซนนินมา
นี่ทุกท่านครับ มาชมกันมาชมกัน นี่คือกัญชง
สวัสดีครับนี่ครับพามาดูแปลงกัญชงที่ พัทยา
นี่เห็นไหมครับ
วันนี้มาทำข่าวครับ
นี่ฮะห้ามสัมผัสส่วนใดของกัญชงนะครับให้ชมนะครับทุกท่านมีหน้าที่ชมนะครับส่วนผมจะมีหน้าที่ชิม
ครับ
<laughs> โอ้อ๋อนี่แหละรู้แล้ว การควบคุมไม่เหมือนในห้องใช่ไหม
ครับผม
อันนั้นความชื้นได้อะไรได้
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิ
ครับผมแล้วก็
เพราะว่าช่วงนี้แดดมันแรงด้วยนะ
ครับ แล้วก็แต่ว่าเราสามารถควบคุมชั่วโมงแสงโดยการให้ไฟน้องเพิ่มได้ครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ย แดดธรรมดาทุกวันเนี่ยพอไหมครับ
มันก็พอครับแต่ว่าชั่วโมงแสงมันไม่พอครับ
ครับ
12 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นอันนี้คือเรานำเข้ามาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
คือต่างประเทศเขาจะ
ส่วนมากเขาอยู่ในแลบว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ครับต่างประเทศคือสายพันธุ์พวกนั้นเขาจะเจอชั่วโมงแสงที่มากกว่าครับ
อืม
ก็เลยเราก็เลยต้องทำการให้ถึงประมาณ20 ชั่วโมงเพื่อให้น้องเข้าใจว่าอ๋อมันยังเป็นช่วงของการทำใบอยู่
ครับ
ต้นน้องก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อทำใบนี้เราต้องให้20 ชั่วโมงเหรอคะ
ครับผม
ให้นานแค่ไหนอ่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากทำดอกตอนไหนครับ
อ๋อคือให้ต้นใหญ่แค่ไหนก่อนก็ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
แต่สายพันธุ์นี้เขามีขนาดความสูงเขาไม่เกินเมตรไหม
อ่ะ แล้วตอนจะทำดอกนี่เราทำยังไงคะ
เกินครับผม เมตรถึง 2 เมตรครับตอนทำดอกเราก็จะเปลี่ยนชั่วโมงปรับชั่วโมงไฟครับ
อ่า
ก็คือให้เป็นแค่
แดดธรรมดา
ชั่วโมงรายวันครับคือ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น 12ชั่วโมง
เราไม่เอาแดดเราไม่เอาไฟเพิ่มแล้ว
ครับไม่เปิดเสิร์ฟให้น้องครับ
อ๋อนั่นครับ ไฟที่ท่านเห็นนะครับไฟโซลาร์เซลล์ที่ท่านเห็นเพิ่มเป็น20ชั่วโมงอันนั้นเป็นไฟเพื่อเอามาเพิ่มใบนะ
ครับผม
เพิ่มใบเพิ่มยอด
เพิ่มเป็นชั่วโมงเพื่อให้น้องทำใบต่อ
ให้เขาทำใบก่อน
ครับ
จนกว่าเราเห็นว่าต้นสมบูรณ์ดีแล้วพอแล้ว
เราพอใจแค่นี้แล้ว
เราลดไฟ
ครับผม
ให้แค่เช้ากับแดดเช้าถึงเย็น
ครับแต่จริงจริงๆมันไม่ได้
นะ
fix นะครับว่าจะต้อง20 ชั่วโมงเป๊ะ
ครับ
ก็จะเป็น16ถึง20ครับ
ฮะ
เราอยากเท่าไหร่ก็ได้
ถ้า24ชั่วโมงเลยได้ไหม
มันน่าจะเครียดครับเพราะว่า
โทรมไปเนาะ
น้องน้องจะไม่รู้ว่าอันไหนกลางวันกลางคืน
อ๋อ ใช่ใช่เป็นไปได้เนี่ยครับทุกท่านมันเป็นความรู้นะครับทุกท่านครับ
ต้องเปิด
เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เผื่อปลูกได้แล้วนะครับทุกท่านก็จะได้มีความรู้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะเนี่ยดูเอานะฮะดูทุกท่านนะฮะเนี่ยสวยๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูต้นสูงๆ อุ้ยต้นนี้สวย ดูสิวันตรูตรี ดูสิครับ ก็ดูสิครับ
พี่เราถ่ายรูปหมูกันหน่อยไหม
ได้เลย
ถ่ายรูปหมูเลย
ได้ครับ ได้เลยอ้าวลุงมนตรีมาถ่ายรูปหมู่ก่อนเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้
นี่นะครับต้นใหญ่ๆนี่
เนี่ยต้นสวยๆเลยเนี่ย
อันนี้ Tidso Morabird ครับ
เนี่ยดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี
สวัสดีครับ
้ อันนี้ก็ น้องหนึ่งฤทัยแพรสีทอง
นี่นะฮะนี่โอ้โห
เจ้าแม่มะละกอเจ้าแม่สเต็กเจ้าแม่รักเกษตร
มาถ่ายรวมถ่ายรวมเต้
เอา คนเล็กคนแคะนี่คุณตานะครับอดีตผู้จัดการสมาคม
ชอบมากเลยค่ะ
โอ้สวยงาม
นะครับ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่พาเราเดินชมก็คือพลังหนุ่มนะครับ
มา
เอาตรงนี้แหละครับผมว่าสวยเพราะว่าตรงนี้ต้นจะสวยนะฮะมาเชิญครับเชิญครับ
ที่เคยอยู่ ผู้จัดการออนไลน์
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
เอากล้อง